สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้แอดก็จะมารีวิวรถไถราคาถูกนะครับ ก็เป็นรถไถเก่านอกนะครับ เป็นรถไถ นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นรถตีเทิร์นของ คูโบต้านะครับ แอดก็ได้มาถูกครับ ก็เลยอยากจะแบ่งปันพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ อันนี้รถคันนี้เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับ โมเดลของเขาคือ Hinomoto นะฮะ Hinomoto E14 นะครับ หรือว่า 14 แรงครับ เป็นเครื่องยนต์2สูบนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูรอบๆครับ ยางหน้าก็ให้อยู่ประมาณ 60-70% นะครับ ก็จะมีแตกลายงาบ้างเนาะ ก็ ยางก็น่าจะใช้งานมาค่อนข้างจะหลายปีแล้วนะครับผม ต่อมาก็จะ ยางหลังครับ ยางหลังดอกถือว่ายังเต็มอยู่นะครับ ยางหลังก็ให้อยู่ประมาณ 70-80% ครับ มีแตกลายงานะฮะ สีก็สีกระทะสีเดิมๆนะครับ ยังใช้งานได้อยู่ครับ ตอนนี้เปลี่ยน แขนยกครับ เป็นแขนยกในประเทศไทยแล้วครับผม ก็มีแขนสองข้างมานะครับ ตัวปรับสูงต่ำครับ แปลงเป็นระบบไทยเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ แบบที่ยก เขาเรียกว่าอะไรฮะ ยกโรตารี่เหมือนที่ติดมาจากญี่ปุ่นครับ สีสภาพสีก็ตามกาลเวลาครับผม แต่รถคันนี้เครื่องดีนะครับผม สตาร์ทง่ายมากเลยครับ ยางหลังขวาก็อยู่ราวๆ 80% ครับ ลายงาก็จะมีบ้างนะครับผม แต่ยังใช้ได้นะครับ ยังใช้ได้อยู่ครับ อันนี้เพจเป็น E14D นะครับ E14D สภาพท่อนเกียร์ครับ ท่อนเกียร์ท่อนท้ายก็แห้งๆนะครับ ท่อนเกียร์ท่อนท้ายแห้งๆครับ เป็นปั๊ม2สูบนะครับ เดี๋ยวแอดเปิดให้ดูก่อน เครื่องก็จะเป็นเครื่องยนต์2สูบอันนี้แห้งๆนะครับ กล้องไม่ซูมนะครับ แห้งๆ แบตเตอรี่ แอดเปลี่ยนสาย บวกกับลบให้ใหม่นะครับ อันนี้สายเดิมมันชำรุดแล้วครับ แล้วก็เลยทางร้านก็เปลี่ยนให้ใหม่ เปลี่ยนฝาหม้อน้ำให้ใหม่นะครับ น้ำบนดีครับ ยางหน้าขวาอยู่ ราวๆ 60-70% ครับผม ครับ ก็จะมี โอลิงนะฮะ อันนี้ใช้คำว่าโอลิงนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ซีลนะครับ ซีลล้อหน้าซ้ายเนี่ยครับนะฮะ มันรั่วครับ มันซึมนะครับผมใช้เราถ้าเกิดเราใช้ พวกน้ำมันเกียร์เบอร์เนืดๆก็น่าจะช่วยได้ครับ ก็ อย่าไปซีเรียสครับรถมันอายุ น่าจะ30-40 ปีแล้วครับผม ก็ถ้าใครจะเอาไปเข้าลงอ้อยได้เลยนะครับเดี๋ยวจะวัดฐานล้อให้ดูครับ ล้อหลังกว้างอยู่เมตรกับอีก4 เซนนะครับผม นะฮะ เมตร4 เซนนะครับ แถว ท่าหลวงโคกสำโรงนะครับ แถวพัฒนานิคมอันนี้โซนของ Hinomoto นะครับเป็นป่าของ Hinomoto ครับ หน้าคู่หน้าก็จะอยู่1 เมตรกับอีก4 เซนนะครับเหมาะสำหรับทำ พวกเข้าร่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่องข้าวโพดร่องมันนะได้เลยครับคันนี้ มาเดี๋ยวแอดลองสตาร์ทให้ฟัง คือรถคันนี้ครับแอดเพิ่งขับมาจากข้างล่างนะเพิ่งล้างมาเครื่องเนี่ย เย็นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมันสตาร์ททีนึงแล้วมันจะสตาร์ทง่ายมากเดี๋ยวให้ดู สตาร์ทให้ดูนะเปิดกุญแจแล้วสตาร์ทติดเลยครับ นะ ติดแล้วฮะเดินเรียบมาก ขับเคลื่อน4 ล้อนะครับ เครื่องดีนะสตาร์ทง่ายเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังไง เสียง2สูบมันจะไม่เสียงเรียบเหมือน3สูบนะครับมันปกติของเขานะครับ นี่นะดูมือนะครับ ไม่ต้องเผาหัวครับปิดเลย ไฮดรอลิกนะครับ ไฮดรอลิกขึ้นลงเร็วนะครับ ก็ อันนี้แอดจะขอพักคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะแอดจะลอง ดึงทดสอบเพลาหน้าก็จะเอา ไปลองดึงรถหนักๆดูครับว่าเพลาหน้ามันทำงานไหมครับแต่แอดลองดูแล้วครับลอง เอาขึ้นเอาลงเรียบร้อยเนี่ยคือเพลาหน้าทำงานดีครับผม คันนี้ก็ต้องขออนุญาตว่าขอขายในราคา 42,000 นะครับก็ขอเป็นไม่ได้เก็บงานอะไรให้นะครับเพราะว่าแอดก็ มีแต่คูโบต้าครับพูดจริงๆก็มีแต่คูโบต้าครับอันนี้เป็น Hinomoto มา ก็เลยอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ก็ถ้าลูกค้าทางโซนลพบุรีหรือว่าทางโซน ท่าหลวงพิจิตรอะไรเงี้ยโซนนั้นจะเอาไป เข้าร่องอ้อยร่องมันหรือว่าเอาไปทำรุ่นอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวจะช่วยค่าขนส่งครับ ก็ตั้งไว้ 42,000 ครับรถขับเคลื่อน4 ล้อ 42,000 เครื่องดีเนี่ย หายากอยู่นะครับผมเอาลืมดูหม้อน้ำเดี๋ยวให้ดูหม้อน้ำเนาะ เหมือนเดิมครับถ้าเกิดเราดูถ้าเกิดน้ำมันดันมันพ่นออกมาแสดงว่า ไอ เขาเรียกว่านะฝาสูบโก่งนะครับนี่เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลย ดูมือก็ได้ครับ ไม่มีคราบน้ำมันนะครับ เดี๋ยวพักคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปทดสอบ 4 wheel drive นะครับแล้วก็ ไปเดี๋ยวจะลองขับให้ชมนะครับสำหรับใครที่อยากได้ติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับผมสวัสดีครับ ดูรอยเพลาหน้านะครับดูรอย ได้ครับ ลองเกียร์สองครับ อันนี้ขับเคลื่อนสองล้อเดี๋ยวลองเกียร์สามดู ได้ป่ะ โอเค